สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะฮีโร่กับอาเธอร์
ฮีโร่กับ เป็นพูดไปเรื่อย
ตัวนี้ไฟเบอร์แล็กซ์เอส
ไฟเบอร์แลกเอส
ตัวนี้นะคะ
ฮะ
ตัวเนี้ยช่วยพี่ได้มากเลย
มันคือเขาบอกว่าตัวไฟเบอร์แลกเอ็กซ์เนี่ยมันช่วยยังไงพี่จ๋า
นะคะหนึ่งซองเนี่ยนะหนึ่งซองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเนี้ยมันจะมีใบแปะก๊วยผงข้าวโอ๊ตแล้วก็
แปะกลวย
ไซเลียมฮักซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ไปบวมในลำไส้เรา
อ๋อทำให้มันเกิดการระบบขับถ่าย
เออ
ใช่แล้วก็เป็นวิตามินซี มีวิตามินซีสูงด้วยทำให้ประโยชน์มีประโยชน์ต่อร่างกายให้พลังงานสูงด้วยนะคะ
แต่ เขาบอกมี B2 ด้วยเพราะว่าผักผลไม้เยอะปุ๊บถึงทุกอย่างมันจะมีวิตามิน
ใช่ค่ะ
B2 อย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
พอกินเข้าไปมันทำให้ไฟเบอร์ทั้งหมดมันไปบวมในลำไส้เรา
ในท้องอืม
ค่ะ
และอะไรที่มันติดผนังลำไส้เราอยู่เนี่ยมันจะถูกรูดออกมาหมดเลยมันจะถูกดีท็อกออกมาหมดเลยแล้วถ่ายนะไม่มวนท้องไม่บิดท้องถ่ายสบายถ่ายออกมาสวยงาม
อ๋อก็ทำให้ขับถ่าย ค่ะ ค่ะ กินแล้วมันจะอ้วนไหมอ่ะแบบ
ไม่อ้วนหนูไม่มีน้ำตาลใช้สารหวานแทนน้ำตาล
ก็คือใช้เอาง่ายๆก็ใช้หญ้าหวานนั่นแหละ
ค่ะจริง
ค่ะ
ก็ใช้หญ้าหวาน
ๆจริงๆซองหนึ่งอ่ะก็มีแค่30แคลเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ30 แคล
ชงให้ดูหน่อยได้ไหมคะพี่สุค่ะ
เดี๋ยวชงให้ดูนะคะอันนี้เป็นแก้วปั่นพิเศษ
ทำให้ดูหน่อยเนาะ ค่ะเขาให้
ค่ะ
นะคะ
แก้วปั่นด้วยเหรอ
ใช่ใช่วันนี
อุ้ยเลิศด่าแก้ว้ดีอ่ะ
ในโปรจะมีแก้วปั่น
นี่ไงมันปั่นให้เลยได้ฉันเพิ่งเห็นอยู่เนี่ย
โอ้แก้วดีอ่ะ
แล้วก็กดปั่นหน่อย
แล้วก็หมุน ในไงเลิศ
เนี่ย
โอ้นวัตกรรมเนาะ
ด่า นี่บอกเป็นรสมะม่วงเลย
รสมะม่วงโน
มะม่วงเหมือนน้ำมะม่วง
อ๋อเหมือน
อร่อยไหม
ปั่น
น้ำมะม่วงปั่นเลยอะ
อร่อยไหมคะ
อ๋อ
เหมือน
ไหน
เออ
น้ำมะม่วงปั่นเลย
บอกว่าอร่อยมากพี่จะบอกให้
ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย
เหมือนกินสมูทตี้มะม่วงเลยขอบอก
เออ เนี่ยดูสิเห็นไหมล่ะ
เหมือนน้ำมะม่วงปั่นน่ะ
รสชาติเป็นไงพี่ด้า
โอ้ย
อ่ะหนูชิมไหมลูก
ลองชิมดู
อร่อยอ่ะ
ค่ะ
อร่อยมาก
อร่อย
อยากจะบอก
เหมือนกินน้ำมะม่วงปั่น
เฮ้ยแล้วมันไม่มีน้ำตาลเลยเหรอพี่
ไม่มีค่ะสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ที่ต้องควบคุมน้ำตาลไม่ต้องห่วงนะคะกินได้ดีท็อก เป็นไฟเบอร์แรกเอสตัวนี้นะคะ
เมื่อก่อนยังไงเลย
กินได้เลยขอบอก
ดี
อร่อยมาก
นะคะ
อร่อย
แล้วกินแล้วมันก็รู้สึก
สดชื
สดชื่น fresh
่น
คือแบบว่าใครที่อยากทานแบบน้ำแบบหวานๆนะกินอันนี้แทนได้เลยนะ
เหมือนดื่มน้ำผลไม้ กินได้เลยค่ะแล้วก็มันทำให้เราแบบว่า
แล้วช่วยระบบขับถ่ายด้วย
แต่แน่นอน
ถ่ายที่ ล้างลำไส้เอาอย่างนี้ดีกว่ามันช่วยล้างลำไส้เรา
มันเหมือนกับได้ดีค่อยๆดีท็อกซ์ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ใช่อร่อยมาก
หมายถึงว่าเราคิดดูว่าการระบบขับถ่ายทุกวันนี้มันกลายเป็นปัญหาของคนกรุงเทพแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของคนอายุเกิน30
โดยเฉพาะวัยอย่างพี่นี่นะโอ้โห ถ้าไม่ถ่ายนี่พุงนี่ย้อยเลยบอกก่อน
ถูกมันออกมาเนาะแม่เนาะ
มันออกมาเลยนะ